ก่อนจะพิชิตมงฟ้าเราไปดูเส้นทางการประกวดนางงามของโอปอกันครับทุกคนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปที่มีสาระแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะไม่กี่วันัที่ผ่านมาได้มีผู้หญิงคนหนึ่งได้สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยการได้รับตำแหน่งสูงสุดในการเป็น
และคน เมื่อคร บ นั่นก็คือ
Miss World สองพันยี่สิบห้า
ซึ่งห้า
เป็นผู้หญิงในประเทศไทยคนแรกที่สามารถคว้ามงฟ้ามาได้กลับไปเมื่อปี
ย้อน
สองพันยี่สิบสอง โอปอได้ประกวดนางงามครั้งแรกที่
ในเวท
Miss Universe Thailand ปีนั้นถือเป็นอีกหนึ่งผู้เข้าประกวดที่มีความโดดเด่นและน่าจับตามองว่าพาตัวเองเข้าไปยืนอยู่ใน
ซึ่งใน จนสาม
top ห้า ได้ในปีนั้นเองได้มีตัวเต็งผู้เข้าประกวดมากมายด้วยความสวยและความสามารถไหวพริบในการตอบคำถามให้เธอได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สามในปีนั้น
ใน แต่ด้วย จึงถาม ซึ่งคนนั้น
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ในปีนั้นก็คือแอนนาเสืองามเอี่ยมนั่นเองต่อมาในปี
เอง
สองพันยี่สิบสี่ โอปอก็ได้กลับมาเยือนสนามแข่งขันอีกครั้งว่าเป็นตัวเต็งของในค่ำคืนนั้นเลย
ถือ และ
หลังจากที่ได้ประกวดจบในวัน preliminary หลายๆเพจก็ได้ขอให้เธอเป็นคนมง
ลี่
Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ และก็ไม่ผิดโพเป็นไปตามคาดปอสามารถคว้ามง
สี่ โอ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ไปครอบครองในปีนั้นโดยรุ่นพี่แอนโทเนียโพซิล
ซึ่งมอบมงกุฎ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม
ต่อมา
เธอก็ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน Miss Universe สองพันยี่สิบ
ณสี่
ประเทศเม็กซิโก ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีในหลาย ๆ รอบไม่ว่าจะเป็นรอบชุดว่ายน้ำ รอบชุดประจำชาติ และรอบชุดราตรีและในท้ายที่สุดโอปอก็ได้คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่
และ
สาม ไปครอง
ใน
ปีนั้นเองสาวงามจากเดนมาร์กเป็นผู้คว้า Miss Universe สองพันยี่สิบสี่แต่เมื่อต้นปี
ไปครอง
สองพันยี่สิบห้า โอปอก็ได้มีการประกาศรถในใส่สะพายไทยแลนด์ในการประกวด
ทูอีกครั้ง
Miss Thailand สามารถคว้ามง
จนเวิลด์
Miss World ได้สำเร็จในรอบ เจ็ดสิบสอง ท้ายนี้อยากจะบอกกับโอปอว่าพวกเราทุกคนชาวไทยภูมิใจในตัวโอปอมากๆ
ปี
Miss World คนแรกของประเทศไทยในรอบ เจ็ดสิบสอง ไปดูกันเลย
ปี
วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดู react การประกวด Miss World สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศอินเดียกันนะครับไทยของเราก็คือโอปอสุชาตาช่วงสีไปดูกันเลยรอบแรกก็จะเปิดด้วยการเดินชุดราตรีเป็นการแนะนำตัวของแต่ละประเทศ
ซึ่งตัวแทนสอบ ไม่รอช้า รอบ ชุดราตรี
ของโอปอก็คือสวยมากหวานที่สุดไปก็จะเป็นการคัดเข้า
ต่อ
top ห้า ของแต่ละทวีปของเราก็คือเอเชียหรือโอเชียเนียตอนนี้ก็คือเข้าไปแล้ว
ซึ่งทวีป ต
สี่ ประเทศก็คือลุ้นมากเดาใจเวทีนี้ไม่ได้เลย
ก็
และคนสุดท้ายที่เข้ารอบของทวีปเอเชียก็คือไทย
เลย เชื่อว่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ชมทางบ้านก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ ไทยเชียร์ไทยอ่ะเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการคัดทวีปละหนึ่งคนเพื่อเข้า top เอเชียของเราก็จะเหลือสองคนคือฟิลิปปินส์และไทยลุ้นมากและในที่สุดแล้วก็เข้าไปยืน
ซึ่งเอ แลน
top รอบนี้ก็คือคัดด้วยการตอบคำถามนะครับ
สี่
ซึ่งไทยแลนด์ของเราตอบได้ดีมากต่อไปก็จะเป็นการประกาศรองชนะเลิศอันดับที่สามหรือว่าที่สี่นั่นเองโล่งอกไปไทยแลนด์เรายังอยู่ไปกันต่อระหว่างนี้เขาก็จะทำการมอบมงกุฎให้กับรองมงเล็กๆที่คล้ายที่คาดผมมาจากไข่มุกที่มีมูลค่าเลยนะแน่ใจเหมือนกันนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกไม่รอช้าต่อไปเขาก็จะประกาศรองชนะเลิศอันดับที่สองหรือว่าที่สามนั่นเองที่สามได้แก่ประเทศโปแล
ตอบ เอง เรา เป็น ทำ อันนี้ก็ไม่ ไม่ได้ และ
คนนี้ก็เป็นอีกคนที่สวยหวานมากแรกคิดว่าจะจับมือกับโอปอซะอีก
ตอน
ทุกคนวินาทีใกล้ตื่นเต้นเข้ามาอีกแล้ว ตอนนี้คู่จับมือของเราก็จะเหลือแค่ สอง ประเทศเองได้แก่ประเทศเอธิโอเปียและประเทศไทยการประกาศคนมงก็จะประกาศโดยเจ้าของเวทีนะครับของ
ได้ครับ การแลน
Miss World และในที่สุดไทยแลนด์ก็มงแล้วมงแรกของประเทศไทยในรอบ
เล มงแล้ว
เจ็ดสิบสอง ปีใจมากแบบตะโกนลั่นบ้านเลยสาระนิดหนึ่งนะครับก็คือการดูนางงามในครั้งนี้เรารู้ว่าโลกมีกี่ทวีปและประเทศไหนอยู่ทวีปไหนบ้างแถมได้ฝึกการฟังภาษาอังกฤษไปในและถ้าทุกคนอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกคอมเมนต์มาได้นะ
ดี สา ทำนี้